الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. การสรรเสริญทั้งมวลแด่อัลลอฮ์ผู้ทรงอภิบาลแห่งสากลโลก เรียนท่านประธาน คณะครู กรรมการ พี่น้องที่ศรัทธายิ่งของอัลลอฮ์และเพื่อนนักเรียนที่รักทั้งหลายครับ กระผมเด็กชายภูมินฤทธิ์เหมอารัน เป็นตัวแทนมาจากสอมนูรุนอิสลามบ้านไทรขาว เขตการศึกษาที่ แปด วันนี้จะมาบรรยายธรรมในหัวข้อเรื่องที่ว่าจุดยืน มุสลิม ในยุคสังคมเสรี พี่น้องที่ศรัทธายิ่งของอัลลอฮ์และเพื่อนนักเรียนที่รักทั้งหลายครับ เส้นทางและแนวทางที่จะนำมนุษย์ไปสู่ความสำเร็จทั้งในโลกนี้และโลกหน้านั้นมีเส้นทางและแนวทางให้มนุษย์เลือกเดินไม่มากหรอกครับ แต่เมื่อมนุษย์เลือกเดินบนเส้นทางและแนวทางนี้แล้ว โปรดจงมั่นใจเถิดครับว่าเขาจะไม่ถูกโดดเดี่ยวโดดดายจากอัลลอฮ์จากท่านนบี สังคม และคนรอบข้างอย่างแน่นอน เส้นทางที่ว่าเส้นทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคืออัลกุรอาน และแนวทางที่ว่าแนวทางของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นก็คืออัลหะดีษหรืออัสซุนนะห์นั่นเองครับ พี่น้องที่ศรัทธายิ่งของอัลลอฮ์และเพื่อนนักเรียนที่รักทั้งหลายครับ หากเราย้อนกลับไปมองเหตุการณ์เมื่อครั้นอดีตการที่ผ่านมาก่อนที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ส่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาเผยแพร่ศาสนาอิสลามแก่มวลมนุษยชาติ สังคมอิสลามในยุคนั้นกำลังตกอยู่ในความมืดบอดทางสังคมจนหาทางออกไม่เจอ มีการกดขี่ข่มเหง บูชา กราบไหว้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เห็นเชื่อโชคลางของขลัง ภูตผีปีศาจและไสยศาสตร์เป็นต้น แต่เมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทานอัลกุรอานให้แก่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพื่อมาเป็นทางนำในการแก้ปัญหาทางนำและแสงสว่างจึงบังเกิดขึ้น จากยุคมืดหรือยุคยะฮิลียะห์สังคมอิสลามจึงเดินเข้าสู่ยุคคอยรุนกอรนุนหรือที่เรียกกันว่ายุคแห่งความเจริญรุ่งเรืองของสังคมอิสลามนั่นเอง พี่น้องที่ศรัทธายิ่งของอัลลอฮ์และเพื่อนนักเรียนที่รักทั้งหลายครับ เมื่อการเสียชีวิตของท่านนบีและการจากไปของเหล่าซอฮาบียะห์ทั้งหลาย สังคมอิสลามในยุคอาคิริสซามาน หรือยุคสุดท้ายของกาลเวลาที่โลกจะแตกสลาย สังคมอิสลามกำลังเดินถอยหลังลงเหวลึก และกำลังเดินถอยหลังเข้าสู่ยุคยะฮิลียะห์อีกครั้งหนึ่งโดยไม่รู้ตัว มิหนำซ้ำยังมีโรคร้ายที่กำลังระบาดเข้าสู่สังคมอิสลาม โรคนี้ไม่มีวัคซีนป้องกัน โรงพยาบาลไม่มี คลินิกก็ไม่ขาย โรคที่ว่านั้นก็คือโรคอีหม่านอ่อนแอนั่นเองครับ พี่น้องที่ศรัทธายิ่งของอัลลอฮ์และเพื่อนนักเรียนที่รักทั้งหลายครับ กระผมยังด้อยคุณวุฒิและวัยวุฒิกระผมจึงตั้งข้อสงสัยว่าทำไมสังคมอิสลามจึงเป็นโรคอีหม่านอ่อนแอได้ถึงขนาดนี้ครับ หนึ่ง ทำไมอิสลามต้องไปร่วมเขาดาวจุดพลุจุดประทัดในเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วย สอง ทำไมอิสลามต้องไปร่วมสาดน้ำปะแป้งในเทศกาลวันสงกรานต์ด้วย สาม ทำไมอิสลามต้องเป่าเทียนตัดเค้ก Happy Birthday ให้กับตัวเองและคนในครอบครัวด้วย สี่ ทำไมอิสลามต้องจูงลูกจูงหลานไปร่วมประเพณีวันลอยกระทงด้วย นี่คือบางส่วนของโรคอีหม่านอ่อนแอที่กำลังระบาดและแพร่กระจายไปทั่วในสังคม ด้วยเวลาอันจำกัดกระผมจึงหยิบยกตัวอย่างมาพอสังเขป พี่น้องที่ศรัทธายิ่งของอัลลอฮ์และเพื่อนนักเรียนที่รักทั้งหลายครับ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ทรงรอบรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง พระองค์ได้ทรงแยกแยะเรื่องนี้ไว้ในสุเราะห์อัลกาฟิรูนอายะที่หกว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ละกุมดีนุกุมวะลิยดีน ศอดะกัลลอฮุลอะซีม ความว่าสำหรับพวกท่านก็คือศาสนาของพวกท่าน สำหรับฉันก็คือศาสนาของฉันไม่เกี่ยวข้องกัน และท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ในหะดีษเกี่ยวกับเรื่องนี้เช่นกัน กอลารอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มันตะชับบะฮะบิกอมินฟะฮุวะมินฮุม ความว่าบุคคลใดเลียนแบบพฤติกรรมของกลุ่มชนหนึ่งกลุ่มชนใด แน่นอนเขาย่อมเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มชนนั้น รายงานหะดีษโดยอบูดาวุด จากอายะห์อัลกุรอานและหะดีษข้างต้น แสดงให้เห็นว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ห้ามอย่างเด็ดขาดในเรื่องนี้ พี่น้องที่ศรัทธายิ่งของอัลลอฮ์และเพื่อนนักเรียนที่รักทั้งหลายครับ ก่อนจบการบรรยายธรรมในวันนี้ กระผมได้ทำหน้าที่ของกระผมสุดความสามารถแล้ว และได้สนองตอบเจตนารมณ์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ว่าบัลลิกูอันนีวะเลาอายะห์ความว่าจงเผยแพร่จากฉันแม้เพียงหนึ่งอายะห์รายงานหะดีษโดยบุคอรี วันนี้กระผมได้เผยแพร่อัลกุรอานและหะดีษและบอกถึงเรื่องราวที่กำลังเกิดขึ้นในสังคม เพื่อที่จะได้หาทางป้องกันและแก้ไขต่อไปเป็นจุดยืนของพี่น้องเองว่าจะปฏิบัติตัวเช่นไรกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสังคมณปัจจุบัน กระผมมีตัวเลือกอยู่สองข้อด้วยกันให้พี่น้องเลือกนะครับ ข้อที่หนึ่งเดินตามแนวทางของอัลลอฮ์และแบบอย่างของท่านนบี และข้อที่สองเดินทางแนวทางของมารร้ายชัยฏอนที่ถูกสาปแช่ง
ซึ้งซึ้ง
แต่สำหรับกระผมแล้ว กระผมเลือกข้อที่หนึ่งนั่นคือเดินตามแนวทางของอัลลอฮ์และแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นคำตอบสุดท้ายสำหรับพี่น้องที่เลือกข้อที่หนึ่งเหมือนกับกระผมขอแสดงความยินดีด้วย เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ บุคคลใดนำเอาอัลกุรอานมาใช้ในการดำเนินชีวิต และเอาอัลหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาใช้ในชีวิตประจำวัน เขาจะประสบความสำเร็จทั้งในโลกนี้และโลกหน้าอย่างแน่นอน นี่แหละคือจุดยืนของกระผม และพี่น้องมุสลิมในยุคสังคมเสรี สุดท้ายนี้หากกระผมพูดผิดพลาดประการใด ก็ต้องขอมาอัฟไว้ณที่นี้ด้วย วะบิลลาฮิตอฟิกวันฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์